ฮัลโหล สวัสดีทุกคน และวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Onmyoji นั่นเองจ้า หลังจากที่บอกไปแล้วเนาะว่าจะพามาเล่นกิจกรรมนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมของเราก็คือ ตีบอสอีตัวนี้ ฟาร์มนรกแตกก็คือฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ใช่ทุกคน ตอนนี้ buff น่าจะเปิดครบแล้วนะ ถ้าทุกคนไป เล่นอีตัวเก็บตัวอักษรเนาะ buff ก็น่าจะครบแล้ว ทีมในการตีของเรานั้น ก็แป๊บๆจบ นับกระพริบตาปุ๊บ จบแล้ว สำหรับคนที่สงสัยเนาะว่า buff เอามาจากไหน เราเห็นข้างล่างไหม ตรงนี้ พวกนี้แหละคือ buff ของเรา อย่างตัวนี้เนาะ เราก็ต้องไปเล่นเก็บตัวอักษรให้มันครบนี่แหละ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูก่อนสักอันสองอัน เราก็เดินตามหามันอย่างเงี้ย เห็นไหม สีแดง กด challenge มันเข้าไป ก็ไปตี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 มันนั่นแหละ ตีให้มันครบๆไป
その思い聞き届けた。
ตัวพวกนี้ก็ไม่น่าแรงเท่าไหร่ เลือดมันก็น้อยแบบตีแป๊บเดียวก็จบ เห็นไหม ได้ตัวฟาร์มมา 12,000 ด้วย เราจะได้ตัวอักษรมาเนาะ ซึ่งตัวอักษรที่เราไปตีafter เอาไปลงตรงไหนดี ถ้ามันลงตรงไหนได้มันจะขึ้นไปขอบสีขาวขึ้น ซึ่งเราก็ต้องไปตามหาไอ้ตัวอักษรตัวนี้ สีขาวตรงเนี้ย เราต้องไปเดินหาเดินหาเพื่อเราจะเปิดช่องในการเติมเนาะ เดินหามันไปมันก็จะอยู่แถวนี้แหละ สักที่หนึ่ง สักที่หนึ่ง ก็เดินเดินตามหาไป ก็ประมาณนี้ สีทองได้ฟรีอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเก็บ buff ก็คือเมื่อเราเก็บครบเราก็มาต่อตัวอักษรให้มันเต็มช่องนั่นแหละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีมกิจกรรมกัน ซึ่งทีมที่เราใช้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนสักแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ กดตีไปเลย ทีมที่เราใช้ก็จะมีประมาณนี้ มีทามาโมะ SSR เนาะ ไหนวะ มีตัวนี้ คุเกน กาคุ ใช่ไหมวะ ลืมชื่อแล้ว ก็ใช้มิตามาประมาณนี้ เอามาเพิ่ม buff มาแหละ อาชูล่า มีอาชูล่า ซึ่งก็แรงประมาณหนึ่ง แล้วก็ไหนวะ นี่ทามาโมะ ใช้มิตามาตามนี้เลย ใช้บอสตัวนี้นะ ก็คิไม่ต้องถึง100ก็ได้ คิประมาณ 80 เพราะว่าถ้าเราเปิด buff มาแล้ว buff เราก็จะมีเต็ม100พอดี แล้วก็มี พ่องู มีพ่องูมาหนึ่ง ซึ่งมันควรใช้มิตามะบอส ซึ่งเราไม่มีหาไม่ได้จ้า แล้วก็มีตัวปั่นไฟ เราเอาเป็นตัว คามุยะ เพื่อเอามาเพิ่มตัวที่ damage เนาะ แล้วก็ตัว Onmyoji เอาเป็นตัวเซมิ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเร็วขนาดไหน เปิด skill ตีที่3ไว้เลย
旺盛な好奇心は
ตู้ม 1ที
命を
1ที
奪うこと。
ตึบ จบจ้าแม่3 turn 3 turn แบบช่ำจบแล้ว เร็วไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกรอบมาดูอีกรอบ เป็นทีมที่ควรปล่อย auto ได้เลย ลงไปปุ๊บกด auto ปั๊บ ไปนอนยาวๆก็คือเรียบร้อย
私が守る。
อ่ะทามาโมะ 1ทีพ่องู1 ทีอาชูล่า1ที
美貌を盾に危険は忍び寄る。
จบ3 turn แบบสวยแบบฉ่ำไปเลย ก็ประมาณนี้ทีมในการตีของเราที่เลือกใช้เนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้อ่ะเราสามารถยืมตัวเพื่อนได้ ยืมตัวเพื่อนได้เหมือนกัน อ่ะคนมายืมเราไปประมาณ600กว่ารอบแล้วเนี่ย 600กว่าคะแนนไปแล้ว อ่ะ ก็นั่นแหละ เนี่ย เราอยากเลือกของใครเราก็มายืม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 ไปก็ได้เนี่ย ในกิลในเพื่อนอะไรต่างๆ เนี่ย อันนี้คือ buff เนาะ อันนี้มิซีเพิ่มคี20%อย่างเงี้ย เพิ่มคี damage damage up อะไรแบบเนี้ยลดลูกไฟอะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้ในการทีมเล่นกิจกรรมของเราเนาะสำหรับคนอยากเปิด buff ก็มาเล่นอีกตัวข้างล่างนี่แหละ ได้คะแนนง่ายเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ประวัติไม่อ่านจะขี้เกียจ เดี๋ยวต่อไปหลังจากเราเก็บครบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเปิดที่เท่าไหร่เนาะ อ่ะ ในการการันตี SSR SP แล้วก็ตัว skin ของน้องคนนี้ ก็ปลดล็อกที่แต้ม 3 ล้านเนาะ อ่ะ ซึ่งแต้มของเราดูจากตรงนี้ อ่ะ total ที่2เนี่ย อ่ะ คือตรงนี้ตรงกลาง ไอตัวนี้ก็คือแต้มที่รวมทั้งหมดที่เราสามารถเปิดมาได้ ซึ่งเราใช้อะไรใช้ นั่นแม่หนูว่าแล้วลิ้นพันกัน เอาใหม่ 1 2 3 ตึ๊บ ซึ่งเราใช้ไปแล้วประมาณหนึ่งก็จะเหลือประมาณ3 ล้าน 6ซึ่งรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดการันตี SSR SP อีตัวนี้ให้ดูกันว่าเราจะได้อะไรนั่นเอง อ่ะ เมื่อเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยไหม เปิดเลยจ้ะแม่ภาวนานะ ขอให้ได้ตัวไม่ซ้ำถึงว่าในใจมันบอกไว้แล้วว่าไม่เอ็นมะก็อีกกระจงแน่นอน ไม่อีกกระจงก็อีนกแน่นอน อีนกที่หมายถึงคืออีนกภาพวาด <laughs> อีนกภาพวาด มา อุ้ยใช้แต้มเท่าไหร่วะ 480,000 ซึ่งเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกดกันเลย นับถอยหลังและพนมมือขึ้น สาธุ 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 ไป ปึ๊บ อ่ะ 1 2 3 พุทโธนะโมพุทธายะ ปัง ชิรานุอิ น้องเขาคือชิรานุอิ มาอีกแล้ว ซึ่งเราไม่ซีเรียส เพราะว่าเราเป็นเมนน้องชิรานุอิ น้องจะมาเป็นร้อยล้านตัวก็มาได้ ซึ่งเราไม่ซีเรียส น้องจะมาเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาเอาอีกตัว skin นี้ก่อน 280,000สวยงาม สวยนะ สวย เดี๋ยวขอแชร์ก่อน อ่ะแชร์เรียบร้อยได้มา200หยก200อะไรเอ่ยตาลายแล้วไง200อะไรเอ่ยปัญญาอ่อน20ตลกอ่ะกรอบเหรอ ก็ซื้อไปเถอะซื้อเอาค่าแฟชั่นเราไป ก็สวยอยู่ อ่ะ มิตามะ มิตามะไม่เอา อะไรคือมิตามะวะดารุมะเนี่ยเห็นไหมคนเพิ่งตื่น เหตุเกิดจากการเพิ่งตื่นตื่นมาปุ๊บปั๊บจ้า อ่ะซื้อไปอันนี้เอาไปอัพเกลือแล้วกัน หมดยังเนี่ย3ดาว อันนี้เอาไปผสมเกลือ อ่ะเอาเศษไปสัก5เศษอ่ะ skin โปรดมี skin ใหม่ๆที่ฉันควรได้เอามาเถอะ ฟ้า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 อะไรฟ้าฟ้าแฟนฟาร์ดฟ้าแฟนฟาร์ดอะไรภาพ fan art งง อีกคนดูก็คือเตรียมด่าแล้วนะลิ้นพันกันอะไรขนาดนั้นคืองงมาก ไปจ้ะเหลือเท่าไหร่วะเหลือ1,900,000เดี๋ยวเหลือ1,900,000เดี๋ยวเราจะเอาไปสุ่มเดี๋ยวไปเปิดกล่องสุ่มให้ดูกล่องสุ่มกล่องสุ่ม กล่องแรกกล่องนี้คืออะไรวะ เศษชิกิงามิ เอาไปสัก10กล่องไปดูแกล้งๆก่อนสัก10กล่อง อ่ะโอ้ ได้ทรงได้เศษอะไรต่างๆก็ดีอยู่นะ สำหรับคนจะเริ่มเก็บเศษเนาะถ้าเราไม่มีตัวอะไรเลยซึ่งเราเปิดไม่ได้แบบ อับจนหนทางเราสามารถมาเปิดกล่องนี้เพื่อสุ่มหาเศษได้นะ อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอากล่องนี้คือกล่อง มิตามะไม่เลิศกล่องนี้ซึ่งแกล้งๆเปิดไปแล้ว เคยมาเปิดไปแล้วก็คือเอาไปสุ่มเกลือเพิ่มมาแหละกล่องนี้กล่องรวม มาสุ่มหาหยก อ่ะ ได้มาเท่าไหร่ได้มา80เคยแกเยอะอยู่นะ ได้ยันฟ้าด้วยยันฟ้าที่เอาไปเปิดแลกเกลือนะที่ไม่ใช่ยันเปิดตัวนะ อันนี้คือดารุมะเนาะ10กล่อง โอ้โหเกลือจังเลยอ่ะ เกลือ เดี๋ยวขอลองอีกสัก10กล่องสิ ถ้าเกลือรอบนี้คือไม่เปิดอีกกล่องนี่ละ จ้าจบจ้าไม่เปิดแล้วจากกล่องนี้ไร้สาระมาก ขอ10กล่องสักกล่องสุ่มอีตัวนี้สิ มาสุ่มเศษก่อนว่าจะได้เศษตัวใหม่ไหมจะได้ไปเปิดแรกในกิวเนาะ เฮ้ยแกได้เยอะอยู่นะ เก๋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 อยู่ได้เยอะได้หลายเศษว่ะ เฮ้ยน่าสนใจ แกเท่าไหร่วะ400,000ไปสิ20กล่อง โอ้โหแม่เปิดทีละนิด แนะนำเปิดทีละนิดอย่าไปเปิดเยอะเปิดเยอะแล้วเกลือไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาหาสุ่มเกลือดีกว่าอ่ะทีละ10ทีละ10 ได้มา50 19 19ไม่ถึงจ้ะ10มาให้แค่นี้อ่ะ ได้มา64เหลือคะแนนอยู่ 3,200 ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟาร์มแต้มกันต่อที่หลังนั่นแหละก็จะประมาณนั้น ไหนดูเซ นางชิรานุอิ ซึ่งดิฉันมี skin ครบทุกอันแล้ว เนี่ย เป็นไงล่ะ เมนน้องนุยก็ต้องมีให้ครบ ต้องมีให้ครบให้ฉ่ำให้เต็มนะ ต้องมีให้ครบ ไหนดูซิเปิดยันรายวันยังไม่เปิดเลย ขอเปิดก่อนดิสักนิดนึง ซึ่งก็ไม่อยากเมา ล่าสุด อดใจไม่ไหวไง อดใจไม่ไหว อะไรอ่ะ อ๋อได้ยันฟรีมาด้วย สงสัยว่าถูกต้อง เนี่ย อีตัวการันตีเนี่ย มันเหลือ30กว่าใบ ว่ามันการันตีได้1ตัว ซึ่งก็มั่นหน้ามาเปิดจากคิดว่าจะเฮ้ยตัวดีๆออกแน่ เฉลยเปิดมาปุ๊บ เปิดเสร็จปุ๊บ อีตัวที่ออกมา อีตัวนั้นก็คือ ดูนะ อีตัวนั้นที่ออกมา อีนี่จ้ะ ยูกิ จะร้องไห้ ออกอะไรไม่ออกมาออกยูกิงงมากเลย โอ้ ขอของฟรี ของฟรี ก็ประมาณนี้ นั่นแหละ โอเคทุกคน วันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับทีมในการเล่นกิจกรรมเนาะ แล้วก็มาเปิดการันตีอะไรแบบนี้ นิดๆหน่อยๆให้ดูกัน ซึ่งถามว่าเกลือไหมส่วนตัว ไม่เกลือ เพราะว่าได้น้องนุย ซึ่งเราเป็นเมนเลิฟน้องนุยมาก ก็ต้องได้ก็ต้องปัง ถึงน้องจะมาเป็น100ตัวเราก็ไม่หวั่น เราก็ไม่ซีเรียส เราก็ไม่เศร้า เพราะน้องคือเมนเราเอง นั่นแหละทุกคน วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อรับคลิปใหม่ๆเนาะ ซึ่งจะมาอัพบ่อยๆแล้วกัน ลืมบอกทุกคนตอนนี้เรามีทริปมีแล้วนะ ทุกคนสามารถโดเนทอะไรให้เราได้แล้วทุกคน อยากจะร้องกรี๊ดมาก ปิ๊งป่องชะแวบแวบมาได้ไงก็ไม่รู้ เฮ้ยแก ตอนนี้เรามีทริปมีแล้ว ถ้าคนสนใจสามารถมาโดเนทให้เราได้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แหละทุกคน ก็บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า